สวัสดีครับ ผมนาย Auttapan Mangsa รหัสนักศึกษา หกสองศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้า หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รายวิชา หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม Computer and Design ส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะใช้โปรแกรมของ solidworks สร้าง ทรี ดี Sketch เป็นรูปตัวดังตัวอย่างที่ แปด แล้วก็ทำเป็น ทู ดี Sketch ใน Template ที่ได้ทำการสร้างไว้ข้างต้นครับ เข้าในส่วนของโปรแกรม solidworks New ครับ Part ไปส่วนของ Front Plane Sketch ครับ ใช้คำสั่งของ Centerline ไปส่วนคำสั่งของ Center Rectangle สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็สร้างในส่วนของ Circle จากนั้นก็ส่วนของ Polygon หกเหลี่ยมก็ไปในส่วนของ Circle สองวงนะครับ สองข้างเลย แล้วก็ต่อไปครับกำหนด Relation กดนี้ปุ่มนี้ Control ค้างไว้นะครับ สามปุ่มนี้อยู่ใน horizontal แล้วก็ไปส่วนของ Smart Dimension กำหนดจุดนี้ก็เป็นขนาดที่ต้องมาบวกกันนะครับ ก็คือตามแบบเลย เป็น สองร้อยหกสิบ ครับ แล้วก็ด้านความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ขนาดของวงนี้กับวงนี้ แปดสิบ เช่นเดียวกันครับฝั่งนี้ ห้าสิบ ครับ วงกลมนี้หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เลือกจุดยอดจุดนี้กับจุดกลางๆ Origin เป็น horizontal นะครับ เพราะว่าจุดนี้ วงนี้กับวงนี้เป็น equal กัน แล้วก็วงใหญ่กับวงใหญ่ เป็น equal กันนะครับ ใช้คำสั่ง Smart Dimension บวกขนาด วงใหญ่ สี่สิบ วงเล็กด้านใน ยี่สิบ จากนั้นใช้ก่อนของ Fillet Fillet สิบมิล เลือกเป็น สามสิบ ครับ ก็ fillet มุม โอเค เราก็จะได้จุด fillet ขึ้นมานะครับ จากนั้นใช้ Circle ครับ สร้างวงกลมขึ้นมาที่จุด fillet สองจุด ขนาดวงด้านนอก สี่สิบ วงด้านใน ยี่สิบ แล้วก็ใช้ในคำสั่งในส่วนของ copy entity ตรงนี้ก็เคลียร์ไปก่อนครับ คลิกขวาเคลียร์สักด้าน ก็เลือกวงนี้กับวงนี้ครับ From to เราก็จะเลือกเป็นจุดครับ สตาร์ทจุดนี้ มายังจุดนี้ Copy สามวงนี้อีกพวกกัน ก็วงนี้ วงด้านใน พวกกัน มันยังคงที่จะ โอเค เป็นสีดำทั้งหมดแล้ว จากนั้น เลือกในส่วนของ เส้น center line ลากจาก ฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ใช้ offset ขนาด สิบ มิล ด้านล่าง offset ใช้คำสั่ง trim แน่นอนจุดนี้กับ control ค้างไว้ครับ กับจุดนี้ ไว้ซ้อนเข้ากันครับ เส้นนี้ control กับเส้นนี้ collinear ครับ เส้นนี้ กับเส้นนี้ collinear กันครับ จากนั้นก็ใช้เป็น ทรี ดี three point arc เส้นนี้กับเส้นนี้เป็น tangent ครับ ก็คือหมายถึงว่าเส้น ทุกเส้นที่สร้างขึ้นมาเป็นส่วนโค้งเนี่ยต้อง ต้องให้ tangent กับเส้นขอบวงกลมครับ กำหนดขนาด หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ อี เอส ซี ออกจากคำสั่ง Smart Dimension คลิกเส้นนี้ สี่เส้นนี้ ให้เป็น equal กันนะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง trim ตัดในส่วนของเส้นเดียว มันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ไปในส่วนของคำสั่ง โอเค ไป Feature Manager ครับ Extrude จุดส่วนนี้ขึ้นมาครับ ให้ไปด้านหลังครับ กด Break ครับ ไปด้านหลัง สิบ มิลจากนั้นก็ extrude อีกครั้งครับ Sketch ครับ Select Contour เลือกเป็นจุดนี้ จุดนี้ เป็น Mid Plane ครับ ยี่สิบ Extrude ครับ Sketch สิบมิล ยี่สิบ ผมเคลียร์ก่อนนะครับ กด อ่า เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนครับ ต่อไป เป็นด้านนี้กับด้านนี้ครับ มาด้านหน้า ยี่สิบ แล้วก็ direction สอง ก็คือไปด้านหลัง สิบ โอเค นั้นก็ execute sketch ยี่สิบมิล เป็น สามสิบ ครับ แล้วก็ direction สอง เหมือนเดิมครับ สิบ มิล จากนั้นก็ extrude ครับ sketch นี้ก็เป็นสีวงนี้ สิบ มิล แล้วก็ไปด้านหลัง สิบ มิลครับ จะได้นี้ จากนั้นเซฟครับ นำลงเป็น ทู ดี Sketch ใน Template ที่สร้างไว้ครับ Model View ปิดครับ เปิดในส่วนของ View Palette Part ที่แปดครับ แล้วก็ลากฟอนต์คลิกซ้ายครับ ดึงลงมา ก็ดึงไปด้านบนครับ กด เอส สี่ ลากมา ตรงนี้ use custom scale custom scale เป็น หนึ่งต่อห้า ไปที่ในส่วนของคำสั่ง Sketch ก่อนอื่นเรามาปรับมุมมองกันก่อน Sketch ครับเลือกเป็น Perimeter Circular แล้วก็เปลี่ยนเป็น for construction จากนั้นก็ทำการ บอกขนาดครับ Smart Dimension เส้นนี้ไปถึงขอบ ขอบนี้มันถึงขอบนี้ บอกขนาดตามแบบนะครับ ตรงนี้ leader เป็น ลูกศรอยู่ในครับเพื่อความสวยงาม จากนั้นก็ เหลือในส่วนของที่เป็น ส่วนโค้ง จะมีส่วนนี้ เลือก leader เป็นแบบตัวนี้ก็ได้ครับ มองง่าย แล้วก็เพิ่มเป็น value เป็น สี่ เอ็กซ์ สี่ leader เป็นลูกศรอยู่ไหนครับ แล้วที่เหลือ ก็จะมีส่วนนี้ สอง x diameter ยี่สิบ leader เป็นแบบวงในอ่าลูกศรอยู่ไหนครับ วงนอกตัวนี้ ตรงนี้เป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่าสี่มุม เมื่อบอกขนาดครบแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อตัว กระดาษครับ ก็ Sheet Format ครับ Edit Sheet Format เปลี่ยนชื่อครับ ทู ดี Sketch อี เอ็กซ์ ศูนย์แปด สิบแปดครับ เปลี่ยนชื่อชีตเป็น อี เอ็กซ์ ขีดสิบ ศูนย์แปด โอเคครับ เมื่อได้แล้วก็ ปรับ แล้วก็ซูมเข้ามา ก็จะได้ในส่วนของ Template ทู ดี Sketch ตัวอย่างที่แปดประมาณนี้ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ